สวัสดีครับวันนี้ก็อยู่กับแอปหาเงินออนไลน์นะครับมีชื่อว่า Lifepoints นะตัวนี้เล่นได้ทั้ง Android แล้วก็ iOS นะครับเล่นในส่วนของเว็บไซต์ก็ได้นะครับสำหรับตัวนี้ ตัวนี้เนี่ยถอนเข้าในส่วนของ PayPal ก็จะมีปัญหาอยู่นะแต่ว่าถ้าถอนในส่วนของเติมเงินมือถือหรือว่า Gift Voucher ต่างๆนี่ก็สามารถ ถอนได้ปกตินะครับเดี๋ยวผมแลกให้ดูนะครับตอนนี้ผมมีคะแนนอยู่ที่ 2,429 คะแนนนะครับก็มาแลกในส่วนของบัตรเติมเงินมือถือนะครับ ตัวนี้เนี่ย ถ้าเป็นถอนเข้า PayPal มันใช้ 2,240 นะครับแต่ถ้าเติมเงินมือถือเนี่ยมันจะใช้ 2,400 คะแนนนะครับ เราก็เลือกในส่วนของตัวข้างล่างนะครับนี่ก็คือบัตรกำนัลแบบกระดาษหรือพวกเติมเงินมือถือนะ แล้วก็หาเลือกดูนะครับว่าเราจะเติมตัวไหนนะครับ มันมีให้เลือกตรงนี้นะครับ ผมจะเติมเป็น True Move นะครับก็คืออยู่ล่างสุดนะ สำหรับใครที่เป็น One-2-Call อยู่ตรงนี้นะครับส่วน dtac ก็อยู่ตรงนี้นะครับเดี๋ยวผมเติมในส่วนของ True Move นะครับ ตัวนี้ผมก็เติมเป็นครั้งแรกนะ เพราะส่วนใหญ่ผมถอนเข้าในส่วนของ PayPal นะครับ ก็กดไปปุ๊บ ตัวนี้ก็เลือกกดใช้คะแนน point นะครับ อันนี้ 2,400 นะอันนี้จะได้200 บาทนะครับ ก็กด ตัวนี้มีอะไรเพิ่มบ้าง แล้วก็ใส่ที่อยู่ ก็ ใส่ชื่อนะครับแล้วก็ต่างๆอันนี้เบอร์โทรเราก็เปลี่ยนนะ ที่เป็นเบอร์เติมเงินมือถือของเรานะครับ โอเค ก็กดไปนะครับมันจะขึ้นมาคำสั่งเรียบร้อยแล้ว เราก็เช็คเบอร์โทรเราอีกรอบนึงนะครับว่าตรงไหม แล้วก็กดสั่งซื้อนะครับ สั่งถอนไป ตอนนี้คะแนนก็ลดลงไปแล้วนะครับ อันนี้ผมไม่แน่ใจว่ามันจะใช้เวลา 5 วันเหมือนในส่วนของPayPal หรือเปล่านะครับแต่อย่างน้อยก็ประมาณ 5 วันนะครับ เดี๋ยวผมมาอัปเดตอีกทีนึงวันนี้ที่ผมอัดคลิปอยู่ก็คือวันที่ 6 นะ ที่ผมถอนไปนะครับโอเคครับในส่วนวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับ